ในลิฟต์ที่เงียบสงบทันใดนั้นความหวาดกลัวของชายคนนั้นก็เข้ามาเขาหายใจหนัก ฮิวกระทืบเท้าไปมาอย่างต่อเนื่องเพื่อแสดงความไม่มั่นใจเห็นปุ่มหยุดอยู่ข้างหน้ามีการแสดงออกที่แปลกประหลาดและน่ากลัวบนใบหน้าของหญิงสาวเธอมองไปที่ฮิวที่กำลังตื่นตระหนกอยู่ตรงหน้าเธอสาวน้อยกดปุ่มหยุดสีแดงทันใดนั้นลิฟต์ก็หยุดลงชั่วขณะฮิวเห็นฉากนี้และเริ่มดุสาวน้อย แต่จู่ๆปู่ของเธอก็บอกว่านี่เป็นเพียงอุบัติเหตุเขาลองกดปุ่มรีเซ็ตของลิฟต์แต่ลิฟต์ไม่ตอบสนอง สิ่งที่เขาทำได้คือกดปุ่มช่วยเหลือเขาบอกรปภว่าเขากดปุ่มสตาร์ทแต่ลิฟต์ยังไม่ตอบสนองเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนดังกล่าวได้กดปุ่มหยุดลิฟต์ทันทีดังนั้นคุณต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญมาดำเนินการฉันคิดว่าใช้เวลาแค่สิบนาทีแต่จู่ๆผ่านไปครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ช่วยชีวิตตอนนี้พวกเขาไม่รู้ไม่ใช่ความผิดของหญิงสาวที่ลิฟต์หยุดแต่ไม่นานก็มีคนขยับมือและเท้าไม่ว่าเธอจะขยับมือหรือไม่ก็ตามไม่ช้าก็เร็วลิฟต์จะหยุดแผนการล้างแค้นอันน่าสะพรึงกลัวเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเวลาทุกนาทีทุกวินาทีผ่านไปคนอื่นๆก็เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยเช่นกันหญิงชราคนหนึ่งบอกว่าถึงเวลาที่เธอต้องกินยาแล้วหยิบยาและใส่ปากของคุณดื่มแล้วคุยไม่แก่ไม่เด็กสุขภาพดีเหมือนเมื่อก่อนแต่ไม่กี่วินาทีต่อมาแขนขาของเธอก็อ่อนลงและล้มลงคนอื่นๆช่วยเธอขึ้นไปพักผ่อนทันทีแต่ดูเหมือนเธอจะมีอะไรจะพูดจึงให้คนไปช่วยนางเธอบอกว่าสามีของเธอฆ่าตัวตายเมื่อเดือนที่แล้วเนื่องจากการลงทุนล้มเหลวส่งผลกระทบทั้งครอบครัวสามีของคุณใหม่ ถูกตัง หกเดือนก่อนเขาโทรหาเธอ บอกว่าต้องการเงินคืนแม้กระทั่งบอกว่าฉันทำลายชีวิตของเขาหญิงชราบอกว่าไม่ผิดเพราะซื้อหุ้นเจ้านายของเขาแต่เจ้านายที่เธอพูดถึงคือชายชราเมื่อครู่นี้เขาเป็นเจ้าของอาคารนี้ตลอดจนผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังการลงทุนหญิงชราบอกว่าเธอตำหนิคนที่อยู่เบื้องหลังแมวมิฉะนั้นสามีของเธอจะไม่สูญเสียไม่แพ้คงไม่ฆ่าตัวตายเวลาของฉันกำลังจะหมดแล้วฉันแค่ต้องการบอกคุณบางสิ่งที่สำคัญแต่เธอยังไม่ได้พูดอะไรเลยทันใดนั้นการหายใจก็ลำบากฉันจะโทรหาเก้าร้อยสิบเอ็ดฉันมีระเบิดกับฉัน เธอบอกว่าเธอมีระเบิดอยู่ หลังจากพูดแบบนี้เธอก็หยุดหายใจเช่นกันฉันไม่รู้ว่าที่เธอพูดจริงหรือเปล่าทุกคนจึงตื่นตระหนกทุกคนมีส่วนในประโยคที่ทำให้ลิฟต์มีเสียงดังมากพี่สาวทนไม่ได้จึงบอกให้ทุกคนหยุด จากนั้นเธอก็ก้าวไปข้างหน้าเพื่อสังเกตเธอเริ่มตรวจสอบยายของเธออย่างละเอียด แต่ไม่มีอะไรอยู่ในกระเป๋าเลยนอกจากกระเป๋าเงินเปล่าๆทุกคนถอนหายใจด้วยความโล่งอกในตอนนี้เธอแค่ทำให้พวกเขากลัวแต่ไม่กี่วินาทีต่อมาเขาก็ค้นพบว่ามีบางอย่างปูดอยู่ใต้เสื้อโค้ทของเธอพี่สาวอีกคนถอดเสื้ออย่างระมัดระวัง เห็นเพียงกล่องเหล็กที่เอวของเธอ ทำให้ทุกคนตื่นตระหนก แต่ถ้าดูใกล้ๆกล่องดูไม่เหมือนระเบิดเลยมันเหมือนกับการล็อกรถมากกว่า เมื่อผู้คนเห็นเช่นนั้นก็ไม่กล้าขยับเขยื้อนถ้าเธอพูดถูก ทุกคนดีไม่มากก็น้อยในเวลานี้ผู้อำนวยการด้านการลงทุนก็ตื่นตระหนกเช่นกันเขาบอกว่าเขารออยู่ที่นี่ไม่ได้แต่ต้องคิดหาทางออกว่าแล้วก็เปิดฝาดูว่าหนีออกไปได้หรือไม่ แต่ข้างนอกลิฟต์มืดสนิทมองไม่เห็นอะไรเลย ชายคนนั้นพยายามเปิดประตูลิฟต์อีกครั้ง ดูสิทุกคนรวมพลังกันประตูลิฟต์เปิดออกช้าๆแต่ห่างกันแค่สิบนิ้ว ไม่ต้องพูดถึงผู้ใหญ่แม้แต่เด็กก็ไม่สามารถผ่านไปได้ใครก็ได้ช่วยเราที หลังจากปรึกษาหารือกันพวกเขาตัดสินใจที่จะเริ่มลิฟต์ที่ด้านนอก พวกเขาจึงแยกประตูออกจากกัน ผู้ชายถือไม้เท้าของหญิงชรา ลองเอาไม้ไปดันปุ่ม แต่ผู้คนไม่สนใจหญิงสาวที่อยู่ข้างหลังเธอ สาวน้อยคนนี้ไม่รู้จะกินอะไรดี และกดปุ่มลิฟต์อย่างลนลาน อย่าโผล่หัวออกมา โชคดีที่ลิฟต์ตกลงไปเพียงไม่กี่ชั้นโดยไม่ตกลงมาที่พื้น แต่ชายผู้นั้นช่างน่าสังเวช เนื่องจากไม่สามารถหลบได้แขนของเขาจึงถูกตัดขาด เห็นอย่างนั้นทุกคนก็รีบเอาเสื้อมาพันแผล แต่ตอนนี้ชายชราไม่รู้ว่าเขากลัวอะไร เริ่มกดปุ่มอย่างลนลาน โชคดีที่ฮิวรีบป้องกันไม่ให้ภัยพิบัติเกิดขึ้น เห็นอย่างนั้นในที่สุดหญิงสาวก็หายกลัว เด็กหญิงตัวเล็กๆที่ซุกตัวอยู่ที่มุมห้องและพูดว่ามันเป็นความผิดของเธอเอง ฮิวยังทิ้งความหวาดกลัวไว้เบื้องหลัง คอยปลอบหลานทั้งสองอย่างแข็งขัน จากนั้นเขาก็เห็นมันบนอินเทอร์เน็ตชายผู้ริเริ่มที่จะสารภาพ ลิฟต์ค้างและระเบิดเป็นความผิดของเขาทั้งหมด ฉันและลูกชายของหญิงชราเป็นเพื่อนสนิทกัน เราเป็นเหมือนพี่น้องเขาช่วยชีวิตฉันไว้ แม่ของเขาขอความช่วยเหลือจากฉัน เขาบอกว่าอานุภาพของระเบิดไม่เล็ก อีกสิบนาทีจะระเบิด ได้ยินแบบนี้ทุกคนคงหมดหวัง ไม่มีทางอื่นที่จะมาถึงประเทศนี้ พวกเขาพยายามเปิดประตู แต่พวกเขาเห็นกำแพงมืด เมื่อทุกคนคิดว่าพวกเขาตายแล้วลิฟต์ก็กดทันทีวินาทีต่อมาก็มีคนเปิดลิฟต์จากข้างนอก ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงแล้ว ผู้บาดเจ็บออกมาโดยเร็ว แล้วพาหญิงมีครรภ์ออกไป แต่น่าเสียดายที่เขาอ้วนเกินไปเพราะเขาไม่สามารถออกไปได้ ทหารรักษาพระองค์กล่าว จะส่งลิฟต์ลงมาช่วยเขา แต่มีระเบิดอยู่ในลิฟต์ ลิฟต์ไม่ได้ไปยังสถานที่เมื่อเขาเสียชีวิต หนังจบลงที่นี่